เกมที่ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเกมอะไรนะครับสำหรับ Battle Cat เหมือนเดิมนะครับแมวเหมียวตะลุมตุมโป๊ะ อ่าวันนี้ก็จะมาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะรีวิวนะฮะสองตัวละครที่ได้มาฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่แนะนำผมเข้ามานะครับเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าแฟนตัวเยงเอ้ยแฟนตัวยงอะไรแฟนตัวยงของ Battle Cat นะครับผมอ่าสุดยอดเลยนะฮะคอยๆแนะนำผมตลอดเลยนะครับว่าให้เก็บอะไรตรงไหนยังไงนะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะเคยเล่นไปก่อนแล้วก็เล่นไปไกลแล้วล่ะนะแล้วก็มาแนะนำผมอีกทีนะครับผมในวันนี้ก็เลยได้จะมาอัดนะครับผมอ่าว่ามีตัวอะไรบ้างที่ผมได้มานะครับแล้วก็วิธีการที่จะได้ตัวนี้มานะเห็นไหมข้างหลังเห็นที่ผมเปิดไหมครับ นี่ใช้เวลาแบบ สักพักนะฮะกว่าจะเปิดได้นะครับผมเป็นตัวละครฟรีนะใครที่ยังไม่ได้ตัวละครนี้นะครับเห็นไหมกดคลิกๆย้ำๆเลยนะครับผม อ่ามันเป็นแมวดอกไม้นะครับทุกคน อ่าในระหว่างนี้นะฮะตรงประตูนะครับสามารถเลื่อนได้นะครับประตูแมวไม่ว่าจะเป็นประตูแมวอ่าทุกด่านนะครับผมกดปิดเปิดไปเรื่อยนะครับเปิดเปิดไปเรื่อยนะต้องลากย้ำๆถี่ๆนะครับถ้าแค่ลากแล้วเปิดลากแล้วเปิดช้าๆมันไม่ได้นะครับทุกคนที่ผมลองนะนี่มันต้องโอ้โหยิกยิกยิกเลยเห็นไหมสุดยอดไหม น่าลองดูนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นแมวดอกไม้นะครับผมซึ่ง เออก็เท่ดีนะครับแล้วก็ได้มาแบบฟรีๆนะอาจจะต้อง อาจจะต้องใช้ความพยายามนิดหน่อยนะฮะไม่ได้มากจนเกินไปนะอ่าได้มาฟรีใครๆก็อยากได้อยู่แล้วใช่ไหมครับของฟรีนะครับผมเห็นไหมเห็นน้องไหมตาแดงเถือกภายในเลยนะครับผมเปิดประตูโคตรยากอ่ะเหมือนไม่ให้เปิดเลยนะฮะผมนี่เปิดอยู่เป็นกี่นาทีอะหลายนาทีอยู่นะเออกว่าจะเปิดได้นะครับเพราะว่ามันจะมีไอ้ตรงที่เป็นข้อความของแมวอยู่มันบังอยู่เว้ยไอ้เราตอนแรกตอนตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเปิดได้เว้ยแต่ว่าพอเออ ถ้าถ้าคนไม่ถ้าคนแบบซุกซนจริงเออมันมันเปิดมันก็จะรู้วิธีใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้ค่อยเข้าไปดูรายละเอียดเท่าไหร่นะ เออว่ามันจะมีเออแบบนี้ด้วยนะครับผม อ่าแล้วเราก็ได้มาแล้วครับในที่สุดก็เข้าไปดูเลยนะครับผมนะในของของน้องแมวนะครับผมน้องแมวน้องแมวดอกไม้นะฮะปลดล็อกเรียบร้อยนะครับผมชอบแบบกลีบดอกไม้สวยงามนะครับรดน้ำทุกวันไม่เคยลืมอาจจะหยุดศัตรูสีดำได้นะครับตัวนี้สู้กับศัตรูสีดำได้ดีนะครับหยุดเวลาได้ด้วยนะครับผมวิวัฒนาการได้สามสิบเลยนะฮะสิบทีก็วิวัฒนาการทีนะครับเห็นไหมน้องน่ารักไหมดุกดิกดุกดิกเดี่ยวๆเลยนะฮะผม เออใครอยากได้นะเก็บไว้นะครับผมเนี่ยเมื่อระบุประเภทที่เคลื่อนไหวได้ตามระยะที่กำหนดนะครับผมแล้วก็โจมตีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่ชอบสายฟรีชอบเก็บตัวละครนะครับผมมาอย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะ โอเค แล้วถัดไปก็จะเป็นอีเวนท์ที่มาล่าสุดนะครับผม ไปที่ด่านตำนานนะฮะ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนแรกนะ เพราะว่าคิดว่าอีเวนท์ทั่วไปอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม เพราะว่าผมเข้าไปเล่นหลายทีมก็ไม่ได้อะไร แค่เป็นด่านละด่านนะครับ แต่ตัวนี้เล่นเล่นไปสักพักนะครับ มันจะสุ่มตัวละครนะ มันจะมีให้อ่านอยู่ข้างล่างนะครับผม ว่าสุ่มตัวละครเนี้ย อ่า ในอัตราเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม มันเล่นได้ทุกด่านเลยนะ เราไปเล่นด่านง่ายๆเอานะ เพราะว่าด่านยากๆมัน มันเสียเวลาเราด้วยนะครับผม เนี่ย อีเวนต์ล่าสุดนะ Tower นะครับผม นี่ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าได้เป็นตัวไหน แล้วจะกดออกทำไมวะเนี่ย ก็กดเข้าไปที่เดิมนะครับผม เข้าเข้าไปดูที่ด้านของเมนูคู่มือแมวนะฮะ ไปเลื่อนไปเรื่อยๆนะ เจอไหม อันนี้ก็จะเป็นแมวที่ผมมีอยู่นะทุกคน ไม่มี มีน้อยอะ ไม่ได้มีเยอะเลยนะ เลื่อนไปเรื่อยๆ มันเป็นแมวแรแมวพิเศษนะครับผม นี่ก็ยังขาดอีกโหโคตรเยอะอะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้สุ่มเลยนะ แบบดูดิ ดูตารางช่องมันโคตรเยอะเลย นี่ ตัวใหม่มาแล้วครับ ได้อาหารแมวด้วยนะ คุณสมบัตินะฮะ ระบุประเภทของศัตรูที่ลดพลังโจมตีเป็นระยะชั่วครู่นะครับผม ก็คือการลดโจม การลดการโจมตีแหละครับผม แล้วก็โจมตีเดี่ยวนะอันนี้นะครับผม ก็เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ฟรีและดีด้วยนะครับผม ลดตัวละคร <laughs> ไม่ใช่ ลดการโจมตีของตัวละครที่ damage มันหนักๆนะฮะ ให้มันตีน้อยลงนะครับผม อันนี้ก็ไปเล่นด่านที่เราต้องการที่จะแบบไม่ผ่านได้นะครับ พวกไอ้ที่มัน damage แรงๆนะฮะ โจมตีแล้วเดียวไอ้ตัวละครเราที่มันถึกๆเราตายง่ายนะครับผม อันนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะ ในอีเวนต์นี้นะครับผม เดี๋ยวจะแปะไว้ข้างหน้าเลย นายสบายเลยนะครับผม สำหรับ อ่า คนที่เข้ามาแนะนำนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม มีคนเข้ามาติดตามเรื่อยดีใจจังนะครับ ตอนนี้ยอด sub ก็เพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อยก็ ก็ดีนะครับผม เพราะว่าผมเพิ่งจะมา test ได้ไม่นานเองนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม จุ๊บๆ